ของ ดูชื่อรุ่นของซัมซุงนะครับ ก็อาจจะถ่ายไว้ก็ได้ครับ ว่า อะไรที่เรา เอาไว้ใช้ดูหลักๆสองตัวแรกไม่ต้องไปดูมันก็ได้ครับ เราจะดูมันอยู่ที่ตรงนี้ นี่นะครับ เราจะดูรหัสหลักที่3 4 5 6 แค่นี้ครับ ตัวนี้ก็คือเรื่องของ เขาเรียกว่า กี่ BTU นะครับ รหัสที่เราใช้แทน ส่วนอันนี้รหัสที่5เนี่ยนะครับ คือ ปี รหัสรุ่นปีของมันนะครับ 2020 เป็น T Thailand ปีหน้า 2021 ใครรหัส ใครเดาได้ไหมครับ U ยังไม่ถูก อะไร E ก็ไม่ใช่ <laughs> โอ้เนี่ยพี่เล่นมาหมดเลยเนาะ <laughs> รหัสปีหน้า A มันสาเหตุที่เราข้ามไปบางตัว มันมีเหตุผลว่าอย่างเช่นเราจะไม่ใช้พวกอย่าง S เนี่ยเราไม่ใช้เพราะมันซ้ำบางทีมันมองเหมือนเลข 5 อะไรประมาณอย่างนี้ V มันใช้ไม่ได้เพราะมันจะมาซ้ำกับตรงนี้ครับ ที่ผมบอกว่าเราจะดูกันตัวที่ 5 ที่ 6 เนี่ย เพราะว่านี่ครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า อย่างตัวเนี้ยรหัสหลักที่ 6 เนี่ยตัว Y สมมุติว่ามีลูกค้าโทรมาหาเราบอกว่าพี่ช่างมาดูแอร์ให้หน่อย พี่ช่างมีน้ำยาตั้ง 2241032 พี่ก็ถามเขาก่อนว่าช่วยดูรุ่นให้หน่อยได้ไหมครับ รุ่นอะไร สมมุติเขาบอกว่ารุ่นเป็น TY พี่ก็หิ้วน้ำยา R 32 ไปอย่างเดียวจบ ถ้าเขาบอกว่า มันเป็น เอ้ย เป็นรุ่น ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ T แล้วนะครับ ถ้ารุ่นก่อนๆที่มันเป็น C เนี่ยมันก็จะเป็นพวกM เป็นพวกอะไรพวกเนี้ย MC หรือว่าเป็นพวก RC อย่างเงี้ยนะครับ C มันเป็น on off R22 นะครับ เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นตัวบอกได้ S ก็จะเป็น Inverter Heat Pump นะครับ V เราของในประเทศเราเนี่ย มันจะมี V มี V มี Y แล้วก็มี C มี R ด้วยนะครับ มี R ด้วย อย่าลืม มีทั้งหมดอยู่ประมาณ 4 รหัสที่เราใช้กันอยู่ 410 ก็จะเป็น V ที่เป็น Inverter นะครับ แล้วก็ R จะเป็น 410 on off
ท่อมันน่าจะตันนะ
ก็จะประมาณนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นพวกเรื่องของ เขาเรียกว่าฟังก์ชันต่างๆ แล้วที่มันมี Wi-Fi หรือไม่ มีไกลแคร์ไหม มีอะไรพวกนั้นนะครับ
ครับ
ก็ จะประมาณนี้ครับ ในส่วนของโรงงานเช้านี้เรา จะคุยกันตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวช่วงบ่าย เราก็จะมีเรื่องของ session ของการ ถอดประกอบ เรื่องของการเจอปัญหาว่ามีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามีอะไรก็ พบกันช่วงบ่ายอีกทีครับ
ครับ ช่วงบ่ายรวบรวมปัญหาที่คาใจนะครับว่า มันอะไรที่เราไม่ชอบอะไรที่มีปัญหา เดี๋ยวเราคุยกันช่วงบ่ายนะครับ
ผมต้องเอาเรียกง่ายๆจากช่างนี่แหละ คือ จริงที่สุดแล้ว แล้วเราจะเอากลับ เอาไปปรับปรุงแก้ไขในตัว
ถัดไป
ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เรากำลังจะออกมานะครับ
ใช่ เพราะว่าเสียงเราบางทีเราไม่ดังพอนะอยากได้เสียงของคนที่ใช้งานจริง
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้ผมขอ ส่งต่อให้กับ ป๋าสันทัศน์
อ่ะ ทำไมไม่ดัง ปกติ สวัสดีครับผมขอแนะนำตัวนะครับผมชื่อสันทัศน์วงศ์สูงเนินนะครับนะฮะมาจากฝ่าย service นะครับนะฮะนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะอยู่ด้วยกันทั้งวันนะครับวันนี้นะฮะ ครับผม ก็ฝ่าย service เมื่อกี้ฟังจากการตลาดแล้วฟังจากโรงงานไปแล้วใช่ไหมครับฝ่าย service ก็คือตอนนี้ฝ่าย service เราก็จะต้อง ดูแลก็คือศูนย์บริการ ที่จะต้อง support ลูกค้าที่ซื้อเครื่องไปแล้วหลังจากการขาย นะครับว่าเรามีอะไรบ้างนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะมี4หัวข้อหลักก็คือเรื่องทั่วไปนะครับแล้วก็ที่เราทำอยู่ในปัจจุบันแล้วก็มี premium service แล้วก็ตัวปี2020 service ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันโรคโควิด ที่เราเจอปัญหากันทั่วประเทศในตอนนี้นะครับ ข้อมูลทั่วไปของเราเนี่ยก็คือเรื่องของศูนย์บริการ ศูนย์บริการของเราเนี่ยมี ครอบคลุมเนี่ยทั่วประเทศนะครับ เรามีทั้งเป็นMSC ก็คือ Major Service Center นะครับอันนี้จะซ่อมเฉพาะของ ซัมซุงเราเองนะครับแล้วก็ CSP ก็คือ Customer Service Plaza อันนี้ก็คือจะซ่อมเฉพาะของซัมซุงแล้วก็ ASC ก็คือ Authorized ศูนย์แต่งตั้งนะครับ เฉพาะซ่อมเฉพาะแบรนด์ของซัมซุงอย่างเดียวเนี่ยเรามีมากกว่าคู่แข่ง ในประเทศเราเพราะเรามีทั้งหมดเนี่ยประมาณ39 ศูนย์ นะครับ ก็คือ นี่ฮะ เนี่ยก็คืออยู่ทั่วประเทศก็คือมี 16 กับ 19 นะฮะเป็น35นะครับ35 ศูนย์ที่เป็นของเราเองนะครับ ก็จะมีแบ่งอยู่ทุกภาค อันนี้เดี๋ยวจะมีในสรุปในของAC Support ที่พี่อยู่ใกล้อยู่แล้วว่าอยู่ใกล้ตรงไหนก็มีศูนย์บริการที่เราจะขายอะไหล่ แอร์ให้กับพี่ๆช่างทุกท่าน นะครับ ศูนย์บริการของเราก็จะแบ่งออกเป็นอีก2ประเภทก็คือศูนย์บริการที่อยู่ในศูนย์การค้า นะครับ ศูนย์การค้านี่ก็คือ เป็นศูนย์บริการที่ ซ่อมพวกมือถือแท็บเล็ตและอุปกรณ์ต่อพ่วง นะครับ อันนี้สามารถจะทำเฉพาะ Carry In อย่างเดียวก็คือลูกค้าสามารถ walk in เข้าไปเอาเครื่องไปซ่อมหรือไปสอบถามข้อมูลอะไรต่างๆได้นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้อยู่ภายนอก ศูนย์การค้าหรือว่า ศูนย์ที่ซัมซุงแต่งตั้งก็คือตัวเนี้ย จะดูแลทั้งหมดก็คือเครื่องที่เป็น Carry In แล้วก็ In Home ก็จะมี Carry In ก็คือมีลูกค้านำเครื่องเข้ามาซ่อม แล้วก็ In Home ก็คือมีช่าง ออกไป service ถึงบ้านลูกค้า นะครับ ก็จะมี ช่างผู้ชำนาญการโดยผ่านการอบรมจากซัมซุง เข้าไปคอยดูแลลูกค้าที่นำเครื่องเข้าไปซ่อม นะครับ แต่การออกแบบตกแต่งอะไรทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับทีมของซัมซุงทั้งหมด นะฮะการเลือกสถานที่ การออกแบบภายนอกภายใน ซัมซุงจะเป็นคนเลือกว่าจะเอาห้างไหนหรือว่าอยู่ในพื้นที่เขตจังหวัดไหน นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะฮะ พี่ๆก็สามารถเข้าไปซื้ออะไหล่ได้ที่เป็น ศูนย์ที่เราแต่งตั้งที่อยู่ ภายนอก แต่ถ้าถามว่าถ้าจะอยู่ Carry In ที่อยู่ในห้างเนี่ยเราจะไม่ไปซื้อไปซื้ออะไรไม่ได้ แต่ว่าเข้าไปสอบถามได้ว่า มีศูนย์อยู่ใกล้พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ไหน เราสามารถเข้าไปสอบถามได้ หรือโทรเข้าไปสอบถามได้นะครับ ทีนี้เราก็มีขั้นตอน การแจ้งซ่อมนะฮะในเมื่อลูกค้า ซื้อเครื่องไปแล้ว มีปัญหา ใช่ไหมครับ ก็โทรไปที่เบอร์ 02-689-3232 อันนี้จะเบอร์ call center เรานะครับ พนักงาน call center เสร็จเราก็จะรับสาย พอรับสายเสร็จปั๊บสอบถามอาการเสีย ของลูกค้า แล้วก็บ้านเลขที่ที่อยู่ที่ไหน แล้วก็จะโอนงานเนี่ยไปให้ศูนย์บริการ ศูนย์บริการก็จะตรวจเช็ค ว่า อาการเสีย แล้วก็อะไร แล้วก็โทรนัดหมาย ลูกค้าภายใน 4 ชั่วโมง นะครับว่าเช็คอะไรเสร็จปั๊บ โทรนัดหมายลูกค้า แล้วก็จะจัดงานให้ช่างเข้าซ่อมภายใน 1-2 วัน อันนี้จะเป็นศูนย์บริการที่เข้าไปดูแลนะครับ ก็ตอนนี้ก็คืออันนี้ก็คือการบริการที่เราทำอยู่ในปัจจุบันว่ามีอะไรบ้าง นะครับนะฮะ อ่ะเห็นนั่งเงียบเดี๋ยวผมถามคำถามก่อนแล้วกันว่า ศูนย์บริการที่ซ่อมเฉพาะซัมซุงอย่างเดียวแบรนด์เราอย่างเดียวเนี่ย ที่รวม MFC กับ CFP เนี่ย มีทั้งหมดกี่ศูนย์ครับ อ่ะพี่ เดี๋ยวพี่เขายกก่อนพี่เสื้อเหลืองยกก่อน เท่าไหร่ครับ35 ศูนย์ถูกต้องครับเดี๋ยวขอแจกพี่เสื้อเหลืองนิดนึงนะครับ แต่ขอสงวนสิทธิ์นิดนึงนะครับถ้าพี่ท่านใด ได้รับ แจกแล้วนะครับขอสงวนสิทธิ์นิดนึงเนาะเพราะว่าพี่หน้าที่นั่งอยู่ด้านหน้าเนี่ยรู้สึกว่าจะตอบถูกเยอะ แล้วด้านหลังเนี่ย <laughs> จะไม่ได้อะไรกันเลยนะครับนะฮะ การบริการที่เรามีอยู่นะครับตอนนี้นะครับเราจะมี call center ที่ผมพูดไปเนี่ย call center ของเราเนี่ยจะทำงานเนี่ย24 ชั่วโมงทั้ง 7 วัน นะครับก็คือจะ สับเปลี่ยนกัน เป็นเวรอ่ะ3 กะ เข้ามาทำงานสามารถ โทรเข้าไปแจ้งได้สอบถามข้อมูลได้ นะครับ นะฮะ แต่ผมก็ไม่เคยโทรดึกๆเหมือนกัน ก็เคยโทรแต่กลางวันนะฮะดึกๆไม่เคยโทรก็โทรที่เบอร์มันมีเบอร์
Morning เที่ยงคืน
ฮอตไลน์ก็คือที่เบอร์หนึ่งก็คือ
ธรรมดา จันทร์ถึงเสาร์
1282อันนี้เป็นเบอร์ฮอตไลน์ก็สามารถโทรเข้าไปได้เหมือนกันเราจะมี2เบอร์ก็คือเบอร์ที่เป็น 026893232 แล้วก็เบอร์ฮอตไลน์ก็คือเบอร์นี้ก็คือ 1282 นะครับนะฮะ ทีนี้หลังจาก call center มีการ รับสายลูกค้าโดยการที่โทร ลูกค้าโทรเข้าไปแจ้งซ่อม เราก็ยังมี Line Chat นะฮะ คือตัวเนี้ยเราสามารถ แชทสอบถามได้โดยการผ่านที่เบอร์ Samsung Member หรือ www.samsung.com.thailand เนี่ยครับนะฮะเข้าไปแล้วก็จะมีสอบถาม สามารถแชทคุยได้กับน้อง call center ได้เลยนะครับนะฮะว่าปัญหา อะไรต่างๆที่เราเจอลูกค้าเจอลูกค้าก็จะโทรเข้าไป ทางน้อง call center ก็จะทำ remote service ไปที่หน้าเครื่องลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยแนะนำวิธีการใช้งานหรือวิธีการปรับแต่งต่างๆ ด้วย remote service นะครับในโหมดของ remote service เฉพาะอันนี้เป็นเฉพาะของทีวี ที่ทำได้ นะฮะส่วนเครื่องHA เราเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปเนี่ย ยังทำไม่ได้นะครับ นะฮะ
ทำได้ก็เลิกขายแล้ว
อันนี้ก็คือ Visual Support ตัวนี้เราจะทำได้ทั้งหมดทุกอย่างแล้ว คือตัวนี้จะเป็นการวิดีโอคอลไปหาลูกค้าเลยว่า อาการเสีย ฟ้อง error อะไร หน้าเครื่อง ทาง call center เราก็จะเห็นเป็นภาพ มาเลยว่าโอเคตัวเนี้ย อาการเสียเนี้ย เราก็จะได้แก้ไขได้ทันเหตุการณ์ว่าโอเคอาการเสียนี่คือเสียจากสาเหตุอะไร ในการรับแจ้งซ่อมก็คือผ่านที่เบอร์ 2182 เหมือนกันตัวนี้นะครับเป็น Visual Support เนี่ย ก็จะทำให้เรา มองเห็นภาพ สมจริงนะครับว่าอาการเสีย นะฮะแต่ทีเนี้ยปัญหาของเราคือ เวลาลูกค้าโทรมา ลูกค้าไม่ได้อยู่หน้าเครื่อง เราก็สอบถามไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าเรามีเวอร์ชันนี้ที่จะให้ลูกค้าทดสอบได้นะครับ อันนี้คือ Smart App มีแบรนด์เดียวแบรนด์ซัมซุงที่ลงทุนทำ Smart App ตัวนี้ขึ้นมา Smart App นะครับคือทำ Smart App ขึ้นมาเนี่ย เพื่อให้ ลูกค้า support ลูกค้าได้ง่ายขึ้นนะครับนะ Smart App ตัวเนี้ยมันจะเป็นการเปิด job เสร็จปั๊บ ศูนย์บริการก็จะโทรไปหาลูกค้าส่ง SMS ไปหาลูกค้าแล้วจุดเนี้ย ลูกค้าจะเข้าได้ก็คือจากลิงก์ของ SMS ว่าจะดูว่า ช่างจะเข้ากี่โมงระยะทางจากช่างที่ไปซ่อม job อื่นแล้วเนี่ยอยู่ตรงไหน จะสามารถมองเห็น แล้วก็ดูหน้าช่างได้เลยว่า ช่างหน้าตาเป็นแบบไหน หรือว่าบางทีถ้าช่างบอกเอ้ยช่างโกหกว่าอยู่ตรงนี้ ลูกค้าสามารถเปิด ไอตัวสวัสดแอปตัวเนี้ย บอกอ้าวคุณไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่คุณอยู่แบบ ไกลกว่านี้เนี่ยคือลูกค้าจะสามารถรู้ระยะทาง ได้เลยว่า ช่างกับบ้านลูกค้าเนี่ยอยู่ห่างกันแค่ไหน จากตัวสวัสดแอปของเรา นะฮะ ก็ขั้นตอนของเราก็จะมีก็คือโทรเข้าที่ call center นะครับ call center รับงาน จัดอะไหล่เหมือนเดิม แล้วก็ส่ง SMS พอช่างซ่อมเสร็จเนี่ย ช่างสามารถปิด job ผ่านระบบ สวัสด แอปพลิเคชันได้เลย นะครับคือเราทำแบบ real time เราจะเห็นว่าช่างเราสามารถปิด job ไม่ต้องเอา job เนี่ยกลับมาส่งให้แอดมินปิดที่ออฟฟิศ ช่างสามารถจะปิด job ที่นั่นได้เลย นะครับ ทีนี้เรื่องศูนย์บริการเราคือถ้าเป็นที่อื่นเขาจะอาจจะทำงานแค่6 วันใช่ไหมฮะจันทร์ถึงเสาร์ แต่ของเรา ให้ทำ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยครับ นะฮะทำทั้ง7 วันแต่เฉพาะอันนี้ที่เราทำเนี่ยทำในเฉพาะกรุงเทพก่อน ทดลองในเฉพาะในกรุงเทพก่อนนะฮะ ถ้ามันได้ผลเราจะขยายไปปริมณฑล นะครับ อันนี้ เป็น hack นะครับเป็น hack แอปพลิเคชันที่ทางคุณแอนเขา แนะนำไปแล้วว่าเราสามารถเครื่องเรา ทุกรุ่นเกือบทุกรุ่นนะครับที่สามารถ connect กับ แอปพลิเคชันได้นะครับไอแอปเนี่ย มันสะดวกอะไรสะดวกกับพี่ช่าง เราวิเคราะห์อาการเสีย สมมุติว่าแอร์เรา เสียไม่เย็น ด้วยสาเหตุอะไร มันก็จะจับแต่ว่าจะใช้ได้เฉพาะ 4 pin นะครับก็คือที่มี F1 F2 นะฮะก็ connect ที่ F1 F2 นะฮะเราก็จะดูว่ามันก็จะบอกว่า มอเตอร์เสียไหมเซ็นเซอร์หน้าคอยเท่าไหร่เซ็นเซอร์ in out ลมเข้าลมออกของท่อ น้ำยาที่เข้าออกของท่อเท่าไหร่แล้วก็ คอมเพรสเซอร์ มีความร้อนเท่าไหร่อุณหภูมิรอบคอมเพรสเซอร์เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ตู้เย็นก็เหมือนกันตู้เย็นก็จะบ่งบอกว่า อุณหภูมิในช่อง freeze เท่าไหร่อุณหภูมิของ defrost เท่าไหร่ ช่อง R เท่าไหร่มันก็จะบอกมาให้หมด พัดลมสายพัดลมหลุดพัดลมไม่ทำงานมันก็ขึ้นฟ้อง นะครับในตัว แอปตัวนี้นะครับ นะฮะ ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นของ Premium Service นะครับ Premium Service เรามีอะไรบ้าง นี่เราก็มีคืออันแรกก็คือเป็น demo mode Demo Service เนี่ย